สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบว่าเรานะครับผม 4 of Fun
Today
แรกยิงตา
เย
ย้เต้
เย้
เย่อะใครจะห้ามกันอะใครจะห้ามเว้ย
เย้ เฮ้ยยอมกูเหอะ
<laughs> วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่ทุกคนเนี่ยรอคอยให้ทำเกี่ยวกับฉากมันๆอะไรพวกนี้
ทำมันอะไรเลียนแบบเด็กแค้นเราอะ
ใช่กูดูเด็กแค้นบ่อย
โอเค วันนี้เรากลับมากับฉากมันๆ The Movie Ultraman
โอ้โห
อ่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไปอันดับ10ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณใจครับ
พลังสามพี่น้อง
หลังจากที่อุลตร้าแมนโทเลเกียเนี่ยมันบุกมาอาละวาดที่โลกว่ะ
ครับผม ใช่ฮะ
แล้วมันส่งอุลตร้าแมนจี๊ดไม่รู้ว่าอุลตร้าแมนจี๊ดมาทำไมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขารู้ว่าน้องสาวของเขาเนี่ยก็คืออุลตร้าแมนเหมือนกันก็คืออุลตร้าแมนกรีบอุลตร้าแมน
ใช่ กรีโจ
โอเค
กรีบพี่อะไรล่ะ ดูอะไรเยอะเลยบอกกรีบ
แล้วเขาเนี่ยก็รวมร่างกันกลายเป็นอุลตร้าแมนกรุ๊ปต่อสู้กับโทเลเกียแบบการ์ตูน
ครับผม
CG เป็นฉากที่มันมากต่อสู้กันวิ่งไปวิ่งมา
โอ้โห ตูมตามตูมตามเลยนะ
ทะลุตึกเนี้ยตึกพังกระจายเลยแล้วลอยๆด้วยนะแต่ว่าก็สามารถเอาชนะไปได้
ใช่ เออ ได้แน่นอน ครับผม
จนจี๊ดงงเลยว่ากูมาจับมือกับการ์ตูนหรือเปล่าอันดับ9ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โคตรมหาเถื่อน
หลังจากที่ตัวของพระเอกอย่างมากิเนี่ยเขาต้องกำจัดเดอะวันแล้วมันบอกว่าให้แกเนี่ยจำใส่กระโหลกไว้เลย
ครับผม ครับผม โอ้โห
ว่าฉันเนี่ยแข็งแกร่งกว่านายเดอะเน็กเนี่ยต้องบอกเลยว่าคืนนี้จบละ
อะไรคืนนี้จบแล้วอะไรวะ
แล้วก็แปลงร่างไปต่อสู้พอต่อสู้กันไปกันมาเอ๊ะ
อะไร
ยิ่งสู้เดอะเน็กยิ่งเก่งขึ้นเพราะเขาสามารถพัฒนาร่างตัวเองได้
เหมือนกับว่าการรวมร่างกันของอุลตร้าแมนคือมันสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อย
แต่ว่าเดอะวันก็มีการพัฒนาร่างเหมือนกัน
ๆใช่ฮะ
คือเขาสามารถก็เข้ามาเส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่งอะไรมันทิ่มแทงเบลเลอร์อะไรเวน
แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถต่อสู้กับเดอะเน็กร่างจูเนสได้โดนปล่อยแสงทีเดียวเดอะวันไม่ตายว่ะ
ครับผม ไม่ตายเฮียสลายไปแล้วนะ หรือว่าจะให้ reverse กลับมาเป็นเหมือนเดิมฮะ
อันดับ8ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ไอ้บ้านี่เป็นปีศาจไปแล้ว
หลังจากที่เบเลียวตอนนี้เนี่ยเขาได้เป็นจักรพรรดิเลย
โอ้โหยิ่งใหญ่
และเขาได้จับซีโร่มาด้วยมาในโหลแก้วเขาบอกว่าคืนนี้จบละ
ครับผม ใช่ จบเฮียอะไรอีก มันจะบทขยี้ซีโร่ละ
ซีโร่ไม่ยอมมาทะลุโหลแก้วไปต่อสู้แต่ว่าก็สู้เบเรียวร่างนี้ไม่ได้เพราะเบเรียวเนี่ยมันดูดซับคิตันไนท์
ใช่ ไม่รู้พลังเฮียอะไรเขียวๆอ่ะ
แล้วก็สามารถกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ง่อยๆตัวหนึ่ง
ครับ
ซีโร่เนี่ยสู้ไม่ได้โดนบีบจนเลือดสาดและหลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาช่วยแต่ก็สู้ไม่ได้
ใช่ไง ยังไงอ่ะ
จนมีวีรบุรุษชื่อว่าอุลตร้าแมนนาโอ
โอ้โห โนอา
เขามาบอกว่าตอนนี้เนี่ยฉันต้องให้เกาะนายแล้วเพราะคนนี้เขาขอพรไปเยอะมาก
โอ้โห อ่าใช่
จนเขานั้นได้สามารถเอาชนะเบเรียลร่างอาร์คเบเรียลไปได้
อ่าครับผม
ด้วยร่างอัลติเมทซีโร่
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นฉากที่โคตรจะมัน
เออจริง
อันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
จุดกำเนิดตัวเทพ
หลังจากที่เบเรียลเนี่ยมันไปถล่มดาวอุลตร้าเละเทะด้วยฝีมือมันคนเดียวแต่ว่าด้วยความที่เขานั้นถล่มเยอะเกินไป
ใช่ฮะ อ้าวทำไมอ่ะ
เขาเลยอ่อนแรงลงเยอะมากและเขาไปพักที่สุสานสัตว์ประหลาดแต่ว่าไม่วายไง
โอ้โห อ่าทำไมฮะ
พวกอุลตร้าแมนเซเว่นเมบิอุสไปลุมกระทืบต่อ
ใช่ฮะ
จนทำให้เบเรียลต้องออกไปต่อสู้แต่ว่าก็ยังไม่แพ้นะแต่ว่ามันก็เหนื่อยมากแล้วแต่ว่าไอสัตว์ซีโร่สึกโผล่มา
ใช่ เออจริง อ๋อ อ้าวมันชุบมือเปิบ
มันมาเอาหน้า
อ่า
แล้วมันมาต่อสู้กระทืบเบเรียลเบเรียลตอนนั้นเจ็บแขนด้วยตอนนั้นเขาเจ็บแขนเพราะเขาชักว่าวไม่ได้
ใช่ฮะ เออจริง
เอ้ยซีโร่อย่าซีโร่ไอ้
เฮ้ย
ให้กูพักก่อนซีโร่บอกว่าคืนนี้จบละ
เขาก็เลยปล่อยแสงไป
ทำให้อุลตร้าแมนเบเรียลเนี่ยตายแต่ว่าเขาไม่ตายว่ะ
ตาย เขากำเนิดใหม่เลยคุณมอส
เขากลายเป็นรวมร่างสติอะไรไม่รู้เละเทะหมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยซีโร่ก็รวบรวมพลังงานพลาสมาสปาร์กเนี่ย
โอ้โห
กับตัวเองเนี่ยแล้วก็ปล่อยแสงไปทำไมโดนกูคนเดียว <laughs> อันดับ6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
รุ่นใหม่พร้อมรบ
หลังจากที่โทเรเกียเนี่ยได้ร่วมมือกับกิมโดและ
ใช่ฮะ
กลายเป็นร่างที่โคตรอภิมหาใหญ่มันจะกลืนกินดาวโลกไว้แต่ว่าตอนนั้นพวกอุลตร้าแมนไม่ยอมไม่นอน
ใช่ฮะ ครับผม
ร่วมมือกันต่อสู้แต่ว่ามันตัวใหญ่เกินไปไม่สามารถโจมตีมันได้
ไม่โจมตีที่อะไรล่ะมันสู้พลังไม่ได้เลย
ทำให้ทาโร่ต้องต้านพลังของกิมโดไว้
ครับผม
แล้วก็ให้พวกลูกๆนั้นรวมพลังไปที่กระเจียวไทกะ
กระเจียวหายเขา
จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็นอุลตร้าแมนเรกะ
อ่าใช่
แล้วก็บอกพ่อถอยไปไอ้สัตว์แล้วก็บอกกิมโดคืนนี้จบละกิมโดแม้ว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนก็ไม่สามารถเอาชนะเรกะที่ตัวเท่ากับผีหมดได้
โอ้ เขาขนาดน้ำเลย
ชายผู้แข็งแกร่งที่สุดอันดับ5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ร่างนี้คือจบละ
หลังจากที่ตั้งแต่จีดเนี่ยได้กระทามาใหม่เอาดีเลยจะได้ไป
อ้าว
วงมโหรี
โมโหรีอะไรของมึง จะไปเป่าหรือมาที่อะไรอ่ะ ไม่ไปต่อสู้แปลงร่างดิ
แล้วเขาเนี่ยกลายเป็นจีร่าง Ultimate Final War เจอกับคิวริสที่ตัวใหญ่มากๆ
อ่า ครับผม
คิวริสบอกว่าคุณแอนเดอร์สัน
มึงดูเรื่องเฮียอะไรอยู่เนี่ย
ไปต่อสู้
ครับ
มันมากลุมตัวเดียวสัตว์ประหลาดง่อยสู้ไม่ได้
โอ้โห ใช่ อ่าครับผม
ด้วยความที่จีเนี่ยเป็นร่างปลาไหลด้วยและเขาเนี่ยสามารถเอาชนะกิวริสได้ด้วยตัวคนเดียวอันดับ4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เออ อย่าคิดว่าจะรอดไอตัวเหลือง
หลังจากที่เอทาลูก้าเนี่ย
ครับผม
มันคืนที่สัตว์ประหลาดมาเยอะแยะเลยแต่ว่าฝั่งของอุลตร้าแมนกิงกาเขาก็มีเหมือนกันเอาอุลตร้าแมนเนี่ยออกมาจากกระจกเงาหมื่นบุปผาได้
อ่าใช่ฮะ เออ เป็นนารูโตะหรือยังไงเรียกอิทาจิมาด้วยไหมไอสัตว์
เรียงกันประตับเลยแล้วก็โชว์ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีกำลังอุลตร้าแมนเหมือนกันแต่ว่าเอทารุก้าก็สู้พวกอุลตร้าแมนไม่ได้จนอุลตร้าแมนกิงกาวิกตอรี่ต้องไปสู้กับเอทารุก้าตัวต่อตัว
<laughs> ใช่ อ่าใช่ ครับผม โอ้โห
แล้วบอกไอ้สัตว์คอสมอสไอ้เหี้ยออกไป
โอ้โห
<laughs> เพราะว่า the movie นี้เป็น the movie เขา
อ่าครับผม
มึงจะมาเสือกไม่ได้ถึงนักแสดงมึงมามึงก็เสือกไม่ได้
เออใช่
และเขาไปต่อสู้กับเอทารุก้าและผลสุดท้ายเนี่ยกิงกาวิกตอรี่แพ้
แพ้เฮียบิ้วมาขนาดนี้แล้ว
แล้วเขาบอกกลางวันนี้จบแล้วกลางวันนี้ตายมึงตายแล้วมึงจบแล้วไปเหี้ยอันดับ3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้โห ช่วยกูด้วยไอชิบหาย
หลังจากที่แซนดอนผู้น่าสงสารเนี่ยเขาโผล่มาที่โลกเขาบอกว่าเขาขออยู่ด้วยแต่ด้วยความที่มันตัวใหญ่เกินไปไงมันอยู่ไม่ได้จนคอสมอสเนี่ยคือต้องไปออกไปต่อสู้แต่เขาเนี่ยก็ยืนแค่เหม่อลอย
อ่า อ่า
จนเขาเนี่ยโดนแซนดอนเนี่ยเล่นงานตอนนั้นเนี่ยคอสมอสเหมือนเขาจะไม่รอดแล้ว
อ่าใช่ฮะ
แต่ว่าก็มีวีรบุรุษโผล่ขึ้นมา
โอ้โห
คืออุลตร้าแมนจัสติสไรเซอร์
อันนี้ก็สามตัวเลย ไอ้สัตว์
แล้วเขาเนี่ยก็เอาความมืดปกคลุมว่ะแต่ว่าที่ไหนได้อุลตร้าแมนเสือกมีตาทิพย์มองเห็นตายแซนดอสสู้ไม่ได้อันดับ2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อ่าใช่ โอ้โห รอบนี้กูเอาจริงละ
หลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยได้ทำการแสงเท้าที่มีเข็มหมุด
อ้าวอะไรอ่ะ
แล้วก็กระโดดเตะลูกบอลจนแตก
อ่าใช่
แล้วเขาก็บอกว่าอาจารย์ให้กูเตะหน่อยไหมอาจารย์เราเตะเหี้ยอะไรเข็มหมุดเตะหมดเลย
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนซีเอิร์ธไปต่อสู้กับชาโด
ครับผม
ซึ่งชาโดเนี่ยเขาไม่ใช่อุลตร้าแมนธรรมดานะ
แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาเป็นอุลตร้าแมนที่มีกลีบอยู่ระหว่างขา
กรีบอะไรแทนที่จะบอกเออเขาเป็นหุ่นยนต์อะไรวะนี้ Android กรีบที่อะไรล่ะ
แล้วเขาเนี่ยสามารถเอาชนะชาโดไปได้ด
ครับผ้ม
วยการปล่อยลำแสงที่ปากเพราะปากเขาเหม็นมาก
เออ อ่าครับผม
ทำให้เครื่องในยนต์เนี่ยไม่สามารถทำงานได้
อ๋อครับผม
ทำให้เขาได้ ตายอันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอสัตว์แจ๊ด
พี่ครับรวมพลังที่กู
หลังจากที่ปีศาจลาดบอลเนี่ย
อ่าครับ
ก็ได้ส่งหุ่นยนต์ที่คล้ายๆกับคิวเวริสโผล่ขึ้นมาและอาละวาดไงที่ดาวร้างแล้วหลังจากนั้นอุลตร้าแมนก็เข้าไปต่อสู้รุมกระทืบว่าแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเหล็กทั้งตัวเนี่ยอุลตร้าแมนไม่สามารถต่อสู้ได้แต่ว่าอุลตร้าแมนทาโร่หลังจากที่เขานั้นได้บทเรียนใหม่
อ่าครับผม เออใช่ อ่าครับผม โอ้โห
คือเขานั้นโดนแม่ด่าว่าไอ้ควายมึงอะควายพ่อไอ้ควายแล้วเขาเนี่ยก็ขึ้นเลย
เออ
ชักโชว์แม่
ไม่ได้ขึ้นอย่างนั้นหรอก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้รวมพลังไปที่หำของทาโร่
เขา
จะทำให้ทาโร่นั้นกลายเป็นอุลตร้าแมนทาโร่ตัวเดิมแหละ
อ่าครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถเตะแล้วมีไฟกระจายออกมาได้และเขานั้นสามารถเอาชนะหุ่นยนต์ตัวนี้ไปได้
อ่าครับผม
จนล้มจักรพรรดิจูด้าได้
โอ้โห
ก็ขอจบกันไปตรงนี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับฉากมันๆอุลตร้าแมน
อ่า
มูวี่อุลตร้าแมนแล้วกัน
ครับผม
เป็นยังไงครับผมไอสัตว์แจ๊ด
หลายคนน่าจะสนุกสนานนะว่าที่เราพากไปโอ้โหโคตรมันเลยโคตรเถื่อนเลยอย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
ครับ
ถ้าเกิดคุณชอบนะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบทำยังไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโทรคุณแจ๊ด
อะไร
พาให้มันรู้เรื่องหน่อย
มึงบอกตัวเองไอ้สัตว์ แอนเดอร์สันที่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเสื้อของเราทักสอบถามได้ครับที่เพจ Facebook 4 Fun Club นั่นเองฮะหนังแมว300 บาทและหนังหมี limited นะ400 บาททักมาเลยฮะ
ครับ
แล้วเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาว่าเฮ้ยมึงให้เขารอได้ยังไง
ผมไม่รู้ว่าเพจนี้มันจะอยู่อีกนานไหมหรือว่าจะโดนสั่งปิดมันมีปัญหาบ่อยเหลือเกิน
หรือว่าเราหาแดกจนเยอะแล้วเยอะเกินไปแล้ว
ผมว่า สร้างเพจใหม่ดีกว่า
โอเค
ชื่อว่า For Fun Awake
แล้วไม่จบสวยไหม
จะไม่สวย Awake จะไม่สวย
ก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นมอสจักรพงษ์แก๊สนาทิพย์อย่างนี้เลย
ใช่อย่างนั้นเลย
ตระกูลโฟฟันนี่คือห้ามใช้
ใช่ใช่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ